ทีนี้มันยุ่งก็เพราะว่า Pro N C O P ทำธุรกิจอะไร ทำธุรกิจอินเทอร์เน็ต Data Center
อ๋อ
ขณะที่ผู้ถือหุ้นของ Pro N C O P ถูก ดี เอส ไอ บุกรวบตัวเมื่อวานด้วยข้อหาหวยใต้ดินออนไลน์
ค่ะ
เผลอๆจะพ่วงพนันออนไลน์และฟอกเงินเข้าไปด้วย
อืม
ยุ่งพอสมควรเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำค่ะ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะคะ ปัจจุบันรักษาการในตำแหน่งอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ท่านอธิบดีนะฮะสักครู่เดียวสักครู่เดียว
ใช่ค่ะ ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะ รักษาการนะคะ
สักครู่เดียว เมื่อวานถือหมายจับรวมทั้งสิ้นสิบแปดหมาย
ค่ะ
นะครับเอาละครับไปกันที่
ไปกันที่ท่านรักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอเคผมจะ hit the point จะเข้าสู่ประเด็นเลยนะฮะ เมื่อวานถือหมายจับบุกไปที่ระนอง รวมทั้งสิ้นสิบแปดหมายนะครับ
ครับ
สามารถจับกุมได้กี่คนจากสิบแปดหมายครับเมื่อวาน
ครับ ณ ปัจจุบัน ได้รับรายงานว่าได้ จับกุมตัว ทั้งหมดเจ็ดรายครับ ณ ณ ปัจจุบันครับ
จับได้เจ็ดจากสิบแปดนะฮะจับได้เจ็ดจากสิบแปดนะฮะอืม
สิบแปด
ครับ
โกฟุกได้ตัวไหมครับหรือเขาหนีทันโกฟุก
ครับ ยัง ยังไม่ได้ครับ อยู่ระหว่างติดตามตัว
โอ้ข้ามฟากไปทางฝั่งเมียนมาแล้วกระมังโกฟุก
ครับ ก็
ประมาณนั้นคาดว่า
อาจจะเป็นได้ครับ ครับ อาจจะเป็นได้ครับ
อาจจะเป็นได้
อาจจะเป็นได้ว่าไม่อยู่ละอืม
ที่นี้ที่นี้ หนึ่งในเจ็ดที่เราได้ตัวเมื่อวาน ก็คือเมียโกฟุกใช่ไหมครับไม่ได้โกฟุกแต่เราได้ตัวเมียโกฟุกเมื่อวานใช่ไหมครับ
อืม น่าจะเป็นภรรยาของ เอ่อ เป็น แกนนำคนสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับ น่าจะไม่ใช่เมียโกฟุก
ออก ไม่ใช่เมียโกฟุกโดยตรงแต่ว่าเป็นเมียของระดับแกนนำในเครือข่าย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับในเครือข่ายครับ
โอ้ครับทีนี้ทีนี้ ข้อหาหลักหรือประเด็นหลักที่เราบุกไปทลายเมื่อวานที่ระนองก็คือหวยใต้ดินออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
คือ
พ่วง
ครับ
พ่วง
ก็คือ
พนัน
พนันออนไลน์
เรื่องนี้
ออนไลน์
ด้วยป่ะฮะ
อ่า ใน ในขณะนี้ยังเป็นเรื่องของหวยออนไลน์ครับ
อ๋อเป็นหวยใต้ดินออนไลน์อย่างเดียวนะฮะอืมอืม
ครับ คือคือ คือเรียนอย่างนี้ครับ ของเครือข่ายเนี้ยมีการสืบสวนสอบสวน อยู่ที่ ดี เอส ไอ เนี่ย สองเรื่องนะครับ
สองเรื่องอืมอืม
ก็คือเรื่องแรกก็คือเป็นการ ส่งออกน้ำมันไปประเทศเพื่อนบ้าน ในลักษณะการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอันเป็นเท็จ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักร
ครับ
ซึ่งท่านอัยการสูงสุดได้มอบหมาย มาให้อธิบดีหรือผู้รักษาราชการแทนกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ ครับ
เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ
ครับ
ไอ้ตรงนั้นเอกสารมันอาจจะค่อนข้างจะยุ่งยาก
ครับ
นิดนึงนะเรื่องใบ เอกสารต่างๆทางพิธีการศุลกากร
ครับ
เราก็ใช้ระยะเวลามาระยะหนึ่งแหละ
ครับ
แต่การปฏิบัติการเมื่อวานนี้
ครับ
เป็นการ สอบสืบสวนสอบสวน เรื่องการฟอกเงินจาก การขายสลากหรือหวยออนไลน์นะครับ
โอเคครับ
ซึ่ง มีผู้มาร้อง
ครับ
เราก็รับเรื่องดำเนินการครับ
ครับ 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 สรุปก็คือว่าเรื่องของโกฟุกที่ค้างอยู่ในมือของ ดี เอส ไอ นั้นมีอยู่สองเรื่องสองคดีด้วยกัน คดีโกงภาษีส่งออกน้ำมันระดับหมื่นล้านบาทนั้นก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะ แต่เมื่อวานที่เปิดปฏิบัติการไปแล้วมันเป็นเรื่องฟอกเงินจากธุรกิจหวยใต้ดินออนไลน์ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ครับ เข้าใจว่ามีวห้ามา จากฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมครับ จึงเปิดปฏิบัติการเมื่อวาน
อืมก็ไม่เชิงลักษณะนั้นครับคือทุกเรื่องถ้า เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่อง ใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ เราต้องเร่งรัดดำเนินการแล้วก็
ครับ
บังคับใช้กฎหมายให้เสมอภาคนะครับ
ครับ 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 เอ๊ะตัวตัวโกฟุกหรือสง่ากังวาลเนี่ย เออที่ที่บอกว่าเขาถือสองสัญชาติเนี่ยเขามีพาสปอร์ตทั้งสองประเทศเลยหรือครับ เท่าที่เรารู้นะฮะ
เท่าที่ได้รับ ทราบจากการสอบสวนก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นเอกสารนะครับ
ครับครับเขา
ยังไม่เห็นครับ
เขาเป็นเจ้าของบ่อนบนเกาะสองด้วยใช่ไหมโกฟุกเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมและเขาก็มีธุรกิจอินเทอร์เน็ต Data Center ด้วยใช่ไหมฮะคนเนี้ย
ครับมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
ไอ้ธุรกิจ บริษัทที่ทำธุรกิจอินเทอร์เน็ต Data Center มันมันมาอิลุงตงนางมาพลวันพลเกอะไรกับไอ้หวยใต้ดินออนไลน์ด้วยหรือเปล่า ตามทางการสอบสวนสืบสวนในทางลึกในทางลับอะนะ
ครับคืออย่างนี้ครับไอ้เรื่องสืบสวนเรื่อง หวยออนไลน์เนี่ยถามว่ามันซับซ้อนมากไหมไม่ซับซ้อน
ครับ
มากเท่าไหร่ ก็คือเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนนี่แหละแต่
เจ้ามือหวย
อืม
ว่าการ
เถื่อน
เจ้าหวยเถื่อนแต่ออนไลน์
ใช้ใช้เทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีเข้ามา ในการซื้อในการขาย
ครับ
ในการจ่ายเงิน
ครับ
เราก็สืบสวนสอบสวน
ครับ
ให้ได้ความว่า ใครเป็นผู้รับกินรับใช้
ครับ
ใครเป็นผู้ทำการโฆษณาว่าให้คนมาซื้อ หวยลักษณะนี้
ครับ
ใครเป็นบัญชีม้าในการที่จะ
ครับ
คัดเอาตัวที่ได้รับผลประโยชน์ที่
ครับ
ที่ที่แท้จริง
ครับ
เราสืบสวนสอบสวนได้ ในส่วนนี้นะโฟกัสในเรื่องไอ้หวยออนไลน์เนี่ยเราก็ทำคำร้องขอหมายค้นและหมายจับค้นยี่สิบ
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดแล้วก็
ครับ
หมายจับสิบแปดรายตามที่เปิดปฏิบัติการไปเมื่อวานนะครับ
ครับ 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 ในเจ็ดคนที่เราจับกุมได้เมื่อวาน เราได้ตัวที่เป็นตัวการสำคัญสำคัญหรือเป็นตัวละครสำคัญสำคัญสักกี่คนฮะในเจ็ดคนที่เราจับได้เมื่อวาน
เท่าที่ทราบเนี่ยหนึ่งรายอันนี้เป็นเป็นแกนนำที่สำคัญที่ที่เป็นเป็นระดับเอ่อที่ระดับนโยบายในการระดับ
ระดับนโยบายของกลุ่ม
ระดับที่ที่
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็อาจจะเป็นพวกบัญชีม้าหรือเป็นพวกลูกน้องที่ดำเนินการรับจ่ายเงินหรือดำเนินการด้านไอทีอะไรต่างๆครับ
ครับ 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 แกนนำคนสำคัญ แกนนำคนสำคัญนั้นนะครับ เป็นระดับมือขวาของโกฟุกไหมฮะ เท่าที่เราทราบกันนะครับ
น่าจะครับน่าจะใช่ครับใช่ครับ
และผู้หญิงคนนั้นที่เราจับได้หนึ่งในเจ็ดก็เป็นเมียของมือขวาคนนี้นี่แหละ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
อืม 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 แต่โกฟุกไม่ได้ตัวน่าเสียดาย สุดท้ายเลยฮะ ท่านอธิบดีทราบว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าประชุม สุดท้ายเลยครับ ประเทศไทยเนี่ยเจ้าพ่อตัวจริงก็คือคนในเครื่องแบบ ไอ้ที่เรียกเจ้าพ่อเจ้าพ่อไม่จริงหรอก ถ้าไม่มีลมใต้ปีกเป็นเป็นคนในเครื่องแบบ ถามว่าใครให้ความคุ้มครองใครใครคุ้มหัวโกฟุกอยู่
อืมทางการสืบสวนสอบสวนในขณะนี้ยัง
ไม่ถึงเหรอคะ
ยังไปไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังยังไม่ปรากฏข้อมูลแต่เราเชื่อว่ามีครับ
อืม
ต้องมีต้องมี
ครับเชื่อว่ามีครับ
เป็นเจ้าพ่อต้องมีลมใต้ปีกและลมใต้ปีกนั้นจะต้องมีทั้งพละกำลังมากมายมหาศาลพอสมควรก็คือคนในเครื่องแบบแต่แต่มันน่าจะมีแต่ขณะนี้ข้อมูลยังไม่ชัดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มีโอกาสจะสาวไปถึงไหมคะ
เดี๋ยวต้องเข้าประชุมแล้วก็ดูหลักฐานขยายผลไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
โอเค โอเคได้ครับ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 ว่ากันที่จริงนะท่านอธิบดีโกฟุกเนี่ยชื่อเนี้ยในแวดวงตำรวจรู้จักเป็นอย่างดีนะรู้จักกันมานานแล้วด้วยรู้จักมาเป็น
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเนี่ยเพราะแกก็ป้วนเปี้ยนอยู่กับบิ๊กศรีกากีมาตั้งนานนานแล้วก็เคยได้ยินชื่อนี้มานานแล้วใช่ไหมฮะใน
ครับ
ในแวดวง
ครับ
โอเคโอเคได้ครับ
ครับ ถูกครับครับ
ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับท่าน
ครับ
ขอบพระคุณนะ
อธิบดี
ครับ
คะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำค่ะ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ รักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ
พูดกันพูดกันตรงๆนะตำรวจทุกนายใครไม่รู้จักโกฟุก
จริงเหรอ แสดงว่าบิ๊กจริงนะ <laughs>
ก็ครั้งหนึ่งลมใต้ปีกของโกฟุกก็คือ Theกิ๊กกับ The Go
อืม
และตำรวจจะรู้จักโกฟุกได้อย่างไร
อืม
ครั้งหนึ่ง โกฟุก ยังเข้ามาซื้อหุ้นบางส่วน ในบ่อนรัชดาจาก Theกิ๊ก The Go ตำรวจจะรู้จักชื่อนี้ได้อย่างไร
อืม แล้วตอนนี้อ่ะอืม
เพราะเรื่องของบ่อนรัชดามันเป็นตำมันเป็นตำนานศรีกากีนะมันเป็นตำนานที่ต้องบันทึก
ค่ะ
ปกติในตำรวจโทษนะถ้าผมใช้คำดังต่อไปนี้ไม่โกรธกันใช่ไหมครับ
อืม
ปกตินะ อาชีพหลักของตำรวจก็คือ รับจ้างเฝ้าบ่อน ผมใช้คำนี้โกรธไหม รับจ้างเฝ้าบ่อน แต่ว่าเรื่องของบ่อนรัชดามันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ตำรวจยกระดับขึ้นมาเป็นเจ้าของบ่อน
อืม
คือลงทุน
ค่ะ
มากไปแล้วเดี๋ยวก็เจออีกคดีแน่
อ่ะพอประมาณนี้แหละพอเหอะ <laughs>